มื้อนี้อีหนูน้อยสิมารับบทเป็นแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวให้แม่ย่ากิน แต่เก่ามาบาดใดนี่ยายน้อยสิเฮ็ดไว้ท่าตลอดเลยครับ แต่มื้อนี้แม่ครัวผีสิงเฮาอยากโชว์ฝีมือครับ เฮ็ดเมนูบ้านๆพร้อมพู้นเด้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมกับอีหนูน้อยอยู่ตลาดที่คุ้นเคยเลยครับ ตลาดสดบรบือนั่นล่ะครับพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ พากันนำหาวัตถุดิบชั้นเลิศมาหลายมื้อแล้วครับ แต่บ่ได้จักเทื่อครับ มื้อนี้โชคดีบักคักครับ มาได้อยู่ตลาดสดบรบือครับ นั่นก็คือเห็ดเฟียงครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศบ้านเฮาเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเด้ครับ คันได้กินแกงเห็ดเฟียงกับบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้โห มันเป็นอิหยังที่แบบสุดยอดบักคักเลยครับ แต่ก่อนอื่นเฮาต้องหาอิหยังฮองท้องก่อนครับ นั่นก็คือก๋วยจั๊บครับ ก๋วยจั๊บกัดดากพร้อมครับพี่น้อง สมัยแต่น้อยๆนี่ถุงละ 5 บาท กัดดากกินดีๆครับ ยามหลังเลิกเรียนนี่ มื้อนี้ยายน้อยพามาเล่นนาครับ บรรยากาศนี่ดีบักคักครับพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านแล้วเห็นคลิปนี้นะ โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าคิดฮอดบ้านแท้ๆครับ ยิ่งช่วงนี้สิใกล้ปีใหม่แล้วครับพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วครับ ข้าวก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว คิดภาพที่ว่าเฮาสามารถกลับบ้านมาเกี่ยวข้าวสีข้าวได้นี่ โอ้โห กองเฟียงใหญ่ๆเนาะครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ นั่งผิงไฟกับหมู่กับพวกกับครอบครัวนี่ โอ้โห มันเป็นอิหยังที่เกินบรรยายแท้ๆเลยครับ ยายน้อยเห็นสภาพอีหนูน้อยแล้วรู้เลยครับว่าบ่ได้อาบน้ำครับ ไปต่อสายยางมาเป่งน้ำใส่โอ่งให้อีหนูน้อยไปอาบน้ำพร้อมหมดแล้วครับพี่น้อง จะแม่นแต่งนั่นแต่งนี่ให้กันดีคักซะพี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดอิหยังแล้วแล้ว อาบน้ำแล้วแล้ว มันก็สิฮอดเวลาสิกินข้าวเที่ยงแล้วเด้ครับ แม่ครัวผีสิงมื้อนี้เฮาเริ่มบ่มั่นใจในฝีมือเจ้าของครับ เพราะว่าทุกคนถ่ากินเบิดเลยครับ คันเฮ็ดให้ผมกินผู้เดียวเนี่ย อีหนูน้อยสิบ่กดดันครับ เพราะว่าผมกินจั่งใดก็ได้ครับ รสชาติแบบใดอีหนูน้อยก็มั่นใจว่าผมกินได้เบิดจั่งซี้แหมครับ แต่การเฮ็ดให้ผู้อื่นกินนี่บ่มั่นใจเจ้าของครับ ยิ่งเป็นเมนูบ้านๆลาวๆแบบบ้านเฮานี่แฮ่งบ่มั่นใจคักครับ แม่ย่าเพิ่นก็เป็นห่วงนี่ครับ ย้านดังไฟบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับมาดังไฟให้พร้อมครับ ผมบอกเลยครับว่ามื้อนี้อาจจะบ่มีความเป็นอนามัยปานใดเด้อครับ เพราะว่าเฮาอยู่ท่งไร่ท่งนามันบ่ได้คือเฮาอยู่บ้านครับ อุปกรณ์กับขั้นตอนการเฮ็ดนี่ก็สิผีสิงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง คันบ่ได้ไปตลาดสดบรบืออย่าลืมเลยครับ อย่าลืมที่สิซื้อนี่ครับ ของดีของเด็ดครับ นั่นก็คือไส้กรอกหมูครับพี่น้อง ผมกับอีหนูน้อยมักหลายครับ จัดมาสามสายเลยครับ เป็นไดครับแม่ครัวผีสิงเฮาเบิ่งท่าแล้วเป็นตาคือบ่ครับพี่น้อง อันนี้คนไทยเขาจะเรียกว่าเห็ดฟางนะครับ แต่คนบ้านหนองแสงจะเอิ้นเห็ดเฟียงนะครับ แล้วบอกเลยเป็นเห็ดที่อีหนูน้อยโปรดปรานที่สุดอีกเห็ดหนึ่งเลยครับ จ่มอยากกินมาหลายมื้อแล้วบ่ได้กินจักมื้อ หาก็บ่มีครับ พอได้เห็นก็จัดมาสองถุงเลยครับ ถาดบักใหญ่อะครับพี่น้อง คิดเบิ่งเอาครับ แล้วก็ได้ของดีของเด็ดมาอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง นั่นก็คือบักผักหวานครับ ตอนนี้มีเห็ดเฟียง มีผักหวาน แล้วก็มีผักอีตู่ คันได้ไข่มดแดงกับแม่เป้งมานี่ โอ้โห มันสิเป็นอิหยังที่เพอร์เฟกต์บักคักเลยครับ ระหว่างนั้นยายน้อยก็ใส่กระทะผีสิงทอดไส้กรอกเรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ เห็นแล้วแบบหิวข้าวเลยอะครับ มาครับ บาดนี้ผมสิพาไปเบิ่งแกงเห็ดสูตรของอีหนูน้อยครับ อันดับแรกเฮาเอาน้ำใส่บักหม้อผีสิงไปตั้งไฟก่อนครับ จากนั้นอีหนูน้อยสิตำบักพริกใส่ลงไปในหม้อเลยครับ มื้อนี้สิบ่ใส่พริกหลายครับ เพราะว่ายายน้อยกินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับ ต่อมาก็ใส่ปลาแดกแกงครับ ยายน้อยบอกว่าปลาแดกอันนี้ได้มาตั้งแต่โคราชเลยพุ้นนี่ครับ แต่มันสิบ่แซ่บเลยคันเฮาบ่ใส่ผงวิเศษครับ อื้อหือ ใส่ลงไปเดี๋ยวบ่พอ พอใส่อีก นี่ นี่แถม แถมนี่ จากนั้นพอแต่หม้อฮ้อนแล้ว อีหนูน้อยก็จะเอาเห็ดเฟียงใส่ลงไปเลยครับ หลายบักคักครับพี่น้อง ผมนึกว่าแม่นเฮ็ดขายบุ้นล่ะครับ สงสัยสิอยากแฮงอีหลีนั่นล่ะครับ จากนั้นเฮาก็ใส่ผักหวานตามลงไปเลยครับ เพราะว่าผักหวานนี่มันสิสุกยากจักหน่อยครับ เผลอๆมันสุกยากกว่าเห็ดอีกครับ เพราะฉะนั้นเฮาใส่ตามลงไปพร้อมกับเห็ดเลยครับ นี่แหละครับเชื้อเพลิงแบบคนโคกครับ นี่มันต้องใส่ฟืนครับพี่น้อง ควันไงก็ตาย อีหนูน้อยแสบตาตายวาครับ <laughs> พอถ้าเห็ดกับผักหวานเฮาสุกแล้ว บาดนี้ก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเด้อครับ ถิ่มลงไปเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายหอมหลายครับตัวนี้ บาดนี้เฮาก็คนๆแหน่จักหน่อยแล้วก็ซิมเบิ่งครับพี่น้อง คันมันจางหลายเฮาก็ใส่ปลาแดกเพิ่มลงไปอีกครับ คันผู้ใดมักเค็มจักหน่อยเฮาก็ซิดน้ำปลาลงไปเด้อครับ ซิมเบิ่งของอีหนูน้อยก็จางนิดนึงครับ แต่ว่าซิดน้ำปลาลงไปนี่ผมว่าพอดีเลยครับพี่น้อง กินเห็ดกับผักอีตู่นี่ โอ้โห หอมบักคักครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ควันติล่ะครับ ห่วยๆๆอยู่ครับ เฮือนไผยังใช้ถ้วยแบบนี้อยู่บ่ครับ นี่แบบนี้หายากแล้วเด้ครับนี่ มันจะเป็นถ้วยเหล็กลายดอกไม้ไหมครับ แล้วๆเฮาก็ได้เวลาจัดเสิร์ฟครับ โอ้โห ปวดแล้วครับ เสียดายน้ำหลายครับพี่น้อง <laughs> เอายกหม้อมาหินใส่เลยครับ มื้อนี้แดดบ่ออกเลยครับ ลมเบิดมื้อเลยครับ แล้วก็ลมเย็นลมหนาวพร้อมครับ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานี่บอกเลยว่าสดชื่นบักคักล่ะครับ พอแต่ยายน้อยได้ซิมแกงเห็ดคำแรก ยายน้อยก็ซิดน้ำปลาลงไปทันทีเลยครับ ยายน้อยบอกว่าจางไปนิดนึงว่าซั่น <laughs> ผมเลยถามว่าแซ่บบ่ ยายน้อยบอกว่าแซ่บ อีหนูน้อยก็ยกโป้เวรี่กู๊ดคือกันล่ะครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวกับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา